ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการทำ normalization นะคะ การทำ normalization คืออะไร ก็คือตารางข้อมูลที่มันซับซ้อน เราจะลดความซับซ้อนลงโดยการแยกตารางหรือว่าแตกตารางออกเป็น table ต่างๆนะคะ ซึ่งพอแตกตารางเป็น table ต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเป็น อี อาร์ diagram ที่คุณจะต้องเชื่อมความสัมพันธ์ของแต่ละตารางเข้าด้วยกันด้วย ที่มาดูตัวอย่างข้อมูลนะคะ มีเรื่องนะคะ เป็นเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ ทะเบียนของการอบรม แล้วก็จะมีค่าอบรม พอคนมาอบรมเสร็จก็จะมีผลการอบรมว่าผ่านไม่ผ่าน ซึ่งให้สังเกตที่หัวคอลัมน์นะคะ ก็จะมีข้อมูลดังข้างบนนี้นะคะ ทีนี้ normalization อ่ะ มันจริงๆพื้นฐานก็จะมี หนึ่ง เอ็น เอฟ สอง เอ็น เอฟ สาม เอ็น เอฟ นะคะ หนึ่ง เอ็น เอฟ ก็คือข้อมูลของคุณเนี่ย ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นแถวเดียวนะคะ หนึ่ง เอ็น เอฟ เดี๋ยวนะ หนึ่ง เอ็น เอฟ normal form ที่หนึ่ง ข้อมูลต้องเป็นแถวเดียว แถวเดียว จากข้อมูลที่ให้เป็นแถวเดียวหรือยังคะ ยังไม่เป็น ดังนั้นควรเติมให้เต็มนะคะ แต่ถ้าตอนสอบจริงๆอ่ะ อาจจะไม่ให้ทำ หนึ่ง เอ็น เอฟ นะ ก็ข้ามไปที่ สอง เอ็น เอฟ เลยนะคะ ต่อมาระดับที่ สอง เอ็น เอฟ แล้วก็ขอล่างไว้ก่อนนะ สาม เอ็น เอฟ อ่า โอเค สอง เอ็น เอฟ คืออะไรคะ ขั้นตอนที่สอง normal form ที่สอง normal form ก็คือทำตารางให้เป็นระดับปกติของตารางข้อมูลที่สอง หมายความว่าในข้อมูลที่คุณเจอเนี่ย ตัวหัวคอลัมน์ที่คุณเจอ มีอะไรที่มันเป็นรหัส แล้วมันแยกย่อยออกเป็นตารางใหม่ได้ไหมนะคะ รหัส รหัสที่ไม่ใช่คีย์หลัก เออ แยกออกอีกตารางได้ ได้ไหม แยกเป็นตารางใหม่ได้ไหมอ่ะ พูดภาษาชาวบ้านนะ นะคะ จากข้อมูลอ่ะ คุณต้องรู้ว่าแถวหน้าๆเนี่ย มันจะต้องเป็นคีย์หลักนะคะ การลงทะเบียนเนี่ย แล้วก็รหัสพนักงานเนี่ย แถวหน้าๆเป็นคีย์หลักได้ ต่อมานอกเหนือจากแถวหน้าๆ มันเป็นคีย์อะไรที่มันแยกย่อยแล้วเป็นตารางอีกได้ไหมนะคะ ต่อมาอันที่สาม normal form ที่ ที่สาม อะไรที่ไม่ใช่คีย์หลัก แต่สามารถแยกออกมาเป็นตารางใหม่ได้ไหม จะแยกหรือไม่แยกคุณต้องดูข้อมูล ข้อมูลที่มันซ้ำๆกัน นะคะ เอาคร่าวๆก่อนนะ อ่ะ หนึ่ง เอ็น เอฟ ทำเป็นแถวเดียว เราก็ตอบว่า ควรจะทำให้เป็นแถวเดียวนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ยต้องทำให้เป็นแถวเดียว ก็คือต้องเติมข้อมูลนะให้มัน ให้มันมีนะคะ เนี่ย ต้องเติมสีดำก็คือต้องไปเติมข้อมูลให้มันมีนะคะ สมมติผ่าน หนึ่ง เอ็น เอฟ ไปแล้วมา สอง เอ็น เอฟ บ้าง จากข้อมูลนี้อะไรที่ไม่ใช่คีย์หลักนะคะ แต่สามารถแยกออกเป็นตารางใหม่ได้นะคะ ขอก๊อปไปก๊อปไปเลย รหัสลงทะเบียนนะคะ น่าจะเป็นคีย์หลัก ต่อมารหัสพนักงานชื่อสกุล แยกเป็นตารางใหม่ได้ไหม แยกเป็นคู่นี้แยกเป็นตารางใหม่ได้ไหม ได้ Copy มานะคะ อันนี้ สอง เอ็น เอฟ นะนี่ ขอว่าตรงนี้ สอง เอ็น เอฟ ตารางที่หนึ่ง แล้วนะ อืม รหัสวันที่อบรมเกี่ยวกับตารางพนักงานไหม ไม่นะคะ ไม่เกี่ยว รหัสแผนกกับชื่อแผนกได้ไหม ได้ แยกเป็นตารางใหม่ได้ รหัสอบรม ชื่ออบรม ค่าอบรม เป็นตารางใหม่ได้ไหม ค่าอบรมมันอยู่ในตารางอะไรคะ ต้องเป็นตารางการอบรมนะ ดูเรื่องราวของมันอะ สตอรี่ของมัน ตัวนี้ก็ยังเป็น สอง เอ็น เอฟ นะนี่ ขอแยก สาม เอ็น เอฟ ลงมา เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นตารางอีกตารางหนึ่ง รหัสอบรม ชื่ออบรม ค่าอบรม แล้วก็คำว่าผลอบรมอ่ะ ผ่านไม่ผ่านเนี่ย มันขึ้นกับอะไร ผ่านไม่ผ่านเนี่ย มันขึ้นกับอะไรคะ ผลอบรม การที่คุณจะรู้ว่าคุณผ่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ผ่านคือผ่านอะไรอ่ะ อบรมเรื่องอะไร แล้วใครมาอบรม ถูกไหม อบรมเรื่องอะไร นะคะ ของพนักงานคนไหน ต้องออกมาด้วย นะคะ เหมือนลำดับที่เขามาลงทะเบียนอบรมอ่ะ อบรมเรื่องอะไร ของพนักงานคนไหน เห็นไหม ผลการอบรมก็จะขึ้นกับคนคนนี้ กับเรื่องราวของอันนี้ นี่ ผลอบรมผ่านไม่ผ่านอ่ะ มันเป็นอบรมอะไรของพนักงานคนไหนนะเขามาลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ เห็นไหมมันเหลือมันเหลือวันที่อบรมไง เอาวันที่มาอบรมมาใส่ด้วย วันที่อบรม มันขึ้นกับอะไรอ่ะ มันก็ต้องขึ้นกับบิลอ่ะ มันเหมือนบิลที่เขามาลงทะเบียนอ่ะตัวเอง นี่ หมดหรือยัง คร่าวๆนะ ก็ผ่านไปแล้วนะ คู่นี้ผ่านไปแล้ว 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 กลุ่มนี้ผ่านไปแล้ว ผลก็ไปขึ้นกับอะไรอะรหัสพนักงาน รหัสอบรม รหัสการลงทะเบียน วันที่อบรมก็ต้องไปขึ้นกับรหัสลงทะเบียน โอเค ครบทุกอย่างแล้วนะคะ แสดงว่าข้อนี้ไม่มี สาม เอ็น เอฟ นะคะ ต่อมามาโยงความสัมพันธ์ โยงได้ไหมอ่ะก็คือขอปรับสีก่อน รหัสพนักงาน มาได้ รหัสอบรม มาได้ โอเค ต่อมาเหลือรหัสแผนกกับชื่อแผนก รหัสแผนกคุณต้องการรู้อะไรนะคะ คุณต้องการรู้ว่าการอบรมนี้เป็นของแผนกไหนหรอ หรือหรือรหัสแผนกมันควรเกี่ยวข้องกับใคร ในความเป็นจริงอะพนักงานเขาอยู่ฝ่ายไหนถูกไหม คุณก็ควรที่จะเอารหัสแผนกเนี่ยมาไว้กับคนนี้ไปเลยเนี่ย พนักงานคนนี้อยู่แผนกอะไร แผนกหนึ่งแผนกมีพนักงานได้หลายคน ดังนั้นเอานี้มาใส่นี่ ก็จะโยงหากัน ก็ครบแล้วนะ ทั้งหมดนะจากข้อมูลทั้งหมดข้อมูลตารางที่มันซ้ำซ้อนอยู่ คุณก็สามารถแตกตารางได้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ตารางนะคะ แล้วก็ สาม เอ็น เอฟ คุณก็บอกว่าไม่มี อันนี้ อันหนึ่ง เอ็น เอฟ ก็คือต้องทำเป็นแถวเดียวนะ แต่ตอนสอบ หนึ่ง เอ็น เอฟ ไม่ต้องทำนะคะ สอง เอ็น เอฟ มีไหม ก็อย่างที่บอกนะคะ อะไรที่ไม่ใช่คีย์หลักนะคะ แต่เป็นคีย์รองอะ่ะ แล้วมันสามารถแตกตารางได้ไหมนะอันที่สามอะไรที่ไม่ใช่คีย์หลัก แต่มันซ้ำๆกันมีไหม มันไม่มีนะคะ เราก็ไม่เอา ก็จบที่ สอง เอ็น เอฟ นะคะ ค่ะ ต่อมามาดูโจทย์ Normalization ข้อที่สองนะคะ จากข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษานะคะ ลงทะเบียน แล้วก็จะมีผู้สอน แล้วก็มีห้องพัก แล้วก็อาคารนะคะ อันดับแรกเราจะทำให้นะคะ ข้อมูลที่ซ้ำซ้อนแยกออกมาให้มันเป็นตารางย่อยๆ หรือว่าการทำ Normalization นะคะ ให้เกิดความเป็นปกติ normal form ที่เป็นปกติเนี่ย หรือย้อนกลับไปเป็น อี อาร์ เราจะแตกตารางถูกไหมนะคะ ได้กี่ตารางนั่นเอง อันดับแรกหนึ่งใน เอ็น เอฟ นะคะ normal form ที่หนึ่งก็ควรต้องทำให้เป็นแถวเดียวนะคะ ตอนสอบคุณก็บอกว่าทำให้เป็นแถวเดียว แต่อาจารย์ก็ไม่ได้หักคะแนนนะ เพราะว่าอาจารย์จะให้เริ่มที่ สอง เอ็น เอฟ เลยนะคะ ต่อมา สอง เอ็น เอฟ อะไรที่ไม่ใช่คีย์หลักนะ แถวแรกจะเป็นเนี่ยคีย์หลัก แยกเป็นตารางอีกได้ไหมนะคะ มีอะไรบ้างล่ะ อะไรที่สามารถแยกเป็นตารางย่อยได้บ้างนะคะ ก็จะมีตารางนี้ ถูกไหม ตารางที่หนึ่ง ออกมาให้หมด ตารางนี้ก็เก็บออกมา อ่ะ ควรแยกเป็นตารางอะไรออกมาได้บ้าง ต่อมา หืม ไม่ใช่ รหัสวิชาชื่อวิชาหน่วยกิต เกรดด้วยไหม เกรดไปขึ้นกับอะไรคะ เกรดเป็นของใคร ดังนั้นเกรดจะไม่ได้ขึ้นกับรหัสวิชาอย่างเดียวนะคะ หน่วยกิต เกรดแยกไว้ก่อน ต่อมาคุณสังเกตนะคะ สังเกตคอลัมน์ผู้สอนนะคะ แล้วก็ห้องพักอาจารย์ แล้วก็อาคาร คุณต้องมาดูเรื่องราวของมันนะ อันนี้ตอนเรียนในห้องมีคนผิดเยอะเลย ผู้สอนอันเนี้ยนะคะ แยกเป็นตารางใหม่ได้ไหมนะพอเป็นตารางใหม่ต้องเกิดอะไรคะ ก็ต้องมีอะไรก่อน ก็ต้องมีรหัส แล้วก็มีชื่อผู้สอน ถูกไหม ก็ต้องเป็นตารางขึ้นมาใหม่ ต่อมาในเรื่องราวของห้องพัก เอาสังเกตข้อมูลนี้ ห้องพักกับอาคารนะคะ สังเกตว่าข้อมูลเนี่ย มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกัน คือนึกถึงความเป็นจริงของชีวิตนะ มันไปด้วยกันอะ ข้อมูลอาคารอะกับห้องพักมันไปด้วยกันนะคะ ยังไงยังไงมันก็เป็นเรื่องราวเดียวกัน แต่ตอนทำข้อสอบอะเด็กก็จะไปห้องก็อีก ห้องพักอาจารย์ ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่ง อาคารก็เกี่ยวกับเรื่องราวหนึ่ง คุณไปแยกคนละตาราง เอาห้องพักไปอยู่กับอาจารย์ เอาอาคารไปอยู่ต่างหาก ความจริงมีอาคารก็ต้องมีห้องไง คือมันเรื่องราวเดียวกันเนี่ย อ่าเนี่ย สีเขียวก็คือมันเรื่องราวเดียวกัน ถ้าจะแยกตารางก็ให้มันไปด้วยกันนะคะ ดังนั้น อันที่ไม่มีก็คือผู้สอนใช่ไหม มันเป็น มันเป็นอะไรอ่ะ มันไม่มีคีย์หลัก ไม่มีคีย์หลัก แต่แยกออกมา แต่ควรแยกออกมา เป็นตา เป็นตารางใหม่ เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะเป็น สอง เอ็น เอฟ ไหม มันอันนี้ยังเป็น สอง เอ็น เอฟ ไหม ไม่ใช่แล้วนะ อันนี้เป็น สาม เอ็น เอฟ นะ อันนี้เป็น สาม เอ็น เอฟ นะ มาดู สอง เอ็น เอฟ ให้เสร็จก่อน เกรดไปขึ้นกับอะไรคะ เกรดเป็นของใคร แล้วก็ของวิชาอะไร เอาประมาณนี้นะ ทีนี้มันโยงหากันได้หรือยัง เอาเฉพาะ สอง เอ็น เอฟ ก่อนนะ มันโยงหากันได้หรือยัง อันนี้มาหานี่ อันนี้มาหานี่ เหลือรหัสสาขาควรไปไว้ตรงไหนคะ เกี่ยวข้องกับอะไร รหัสสาขาเป็นเรื่องราวของอะไรคะ เราก็ต้องอยากรู้ว่านักศึกษาคนนี้อยู่สาขาอะไรถูกไหม ดังนั้นคุณต้องเอารหัสสาขามาต่อกับข้อมูลนักศึกษา เดี๋ยวไปหน่อยนะ แล้วตัวนี้คุณก็จะโยงหากันได้ ถูกไหม ต่อมา สาม เอ็น เอฟ นี่เหลือ สองอันนี้นะคะ ก็คือผู้สอน ไม่มีคีย์หลักก็ต้องไปเติมให้มัน ผู้สอนไม่มีคีย์หลัก ตารางผู้สอนไม่มี ดังนั้นต้องสร้างอะไรคะ รหัสผู้สอนก็คือรหัสอาจารย์ให้นะคะ สร้างคอลัมน์แรก บอกว่ารหัสอาจารย์แล้วกัน อาจจะมีคอลัมน์อื่นๆนะ สมมุติเอาแค่นี้นะคะ ต่อมาเรื่องห้องพักอาจารย์กับอาคาร มันไปด้วยกันนะ ขอแยก ก็ต้องมีรหัส มีอาคาร มีห้องพักอะไรแบบนี้ ต้องมีรหัส ห้องพัก อาคาร ไปด้วยกัน ได้นะคะ แล้วก็ ต่อมาทั้งหมดนี้มันจะเชื่อมกันยังไง อือฮึ ผู้สอนเกี่ยวข้องกับอะไรคะ ก็คือหมายความว่า สอง เอ็น เอฟ กับ สาม เอ็น เอฟ อะตารางที่เพิ่มขึ้นมาก็ต้องไปเชื่อมกับข้างบน มันเชื่อมหรือยัง มันยังไม่เชื่อม ผู้สอนควรไปเกี่ยวข้องกับอะไร ใครสอน สอนวิชาอะไร ดังนั้นรหัสอาจารย์ต้องมาอยู่นี่ รหัสอาจารย์ต้องมาอยู่นี่ อ่ะ มันถึงจะโยงหากันได้ นี่ ต่อมา ห้องพัก อาจารย์คนนี้อยู่ห้องพักไหน เอารหัส ห้องพักมา เอารหัสห้องพักมา อันนี้เป็นรหัสห้องพักนะ ไม่ได้ไม่ได้เขียนชื่อ รหัสห้องพัก ดังนั้น ก็จะโยงหากันได้ นะคะ ดังนั้นทั้งหมดนะคะ ก็ เชื่อมหากันได้หมดแล้ว อือฮึ ก็ประมาณนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องสังเกตก็คือ เอ่อ อะไรที่ไม่ใช่คีย์หลักแยกออกเป็นตารางใหม่ได้ไหม ข้อมูลของ เอ่อ คอลัมน์ที่มันไม่ใช่คีย์หลัก สังเกตว่ามันไปทิศทางเดียวกันไหม เนี่ยมันไปด้วยกันไหม มันไปด้วยกันก็ยุบให้มันเป็น table ใหม่ไปเลยเนี่ย เป็น new table ไปเลย นะคะ ไปอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่คุณไปแยกห้องพักอีกตารางหนึ่ง อาคารอีกตารางหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็มันเยอะเกินเนี่ย ไปหนึ่ง table ไปสอง table เยอะเกินนะ ทั้งที่มันไปด้วยกันนะคะ ถ้ามันไปด้วยกันก็สามารถทำได้นะคะ ยุบเป็นตารางด้วยกันได้ นะคะ